จับมือจับมือ จับมือจับมือ ป้าถือเองลูก
ของจักรยานมารับ มารับไปเลยนะครับมารับไปเลยนะครับอยู่ที่อ่างวัดสานี่เองนะฮะ
มีร้องลิเกด้วย
เอารับไปลมรับไปเลยเอาไปไหวไหมไม่ไหวฝากวัดไว้ก่อน รับกันไปรับกันไป มีเสื้อก็รับกันไปกางเกงไม่มีวันนี้ไม่มีกางเกงมีแต่เสื้อเอาล่มไปล่มพิเศษ
10 บาทนะฮะเชิญชวนกันมาเลยนะครับเชิญชวนกันเลยนะครับ
นะการฝนได้การแดดได้การลม
ใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้ว
ไข่จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะครับ
ใกล้หมดแล้วนะครับไข่ใกล้
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ได้ลอง
จักรยานไหมครับ จักรยาน
เหลือ4 คันนะฮะ
อีก4 คันนะครับจำหน่ายคันละ10
4 คัน
บาทนะครับ10 บาท
10 บาทเชิญชวนมาเลยนะครับ10 บาท
จักรยานเท่าไหร่ครับ
10 บาท
ได้เด้อ
พัดลม
10 บาท
ตู้เย็น
10 บาท
ทีวี
10 บาท
เตาแก๊ส
10 บาท
หม้อหุงข้าว
10 บาท
พัดลม
10 บาท
ผ้าห่ม
10 บาท
ข้าวสาร
10 บาท
มาม่า
เอา10 บาท
10 บาทเท่านั้นพี่น้อง
หม้อหุงข้าวออกอีกแล้วนะครับหม้อหุงข้าวออกอีกแล้ว
พระเท่าไหร่พระ
10 บาท
เฮ้ยพระแจกฟรี ถ้าไม่จำหน่ายพระแจกฟรีน้ำเด็ดมีให้แจกทุกองค์นะฮะนี่เห็นอยู่นี่
หมดเลยนะครับออกอีกแล้วนะครับ
นะครับที่เห็นอยู่นี่น้ำแจกทุกองค์ ไม่เก็บไว้นะครับไม่เก็บไว้แจกหมดนะฮะ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับของใกล้หมดแล้วนะครับไข่ก็ใกล้หมดด้วยนะนี่
ไข่เหลือน้อยแล้วนะครับไข่เหลือน้อยแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ให้บอกนะครับว่าจักรยานไข่สีเขียว
สีเขียวนะครับสี
พัดลมไข่สีแดง
ใช่ครับใช่
พระ ป่า24ก็ทำพัดลมตั้งแต่
สองลูกลูกอ่ะซ้อนมาสองลูกลูกเอาสองลูก เอาไข่สองใบอะ ตักเลยตักเลยนี่ตักนี่ตัก
จักรยาน
ตามมาตามมาตามมา
ขี่เป็นเปล่า
ตามมา
ขี่เป็นไหมขี่ไม่เป็น
ถือไว้ถือไว้โอเคถือไว้
จักรยานแล้ว
ไปได้แล้ว
จักรยานมาแล้วจ้าจักรยานเบอร์ 4ออกแล้ว
ได้แล้วดีใจ
ครับจักรยานเบอร์4
เอาไปเดี๋ยวนี่เอาไปเอาแกะอุ้ย
ยิบ
เก็บไข่เก็บไข่ด้วยไข่ด้วยถือไว้ถือไว้เดี๋ยวมานี่
นะครับ อยู่ด้านนี้จักรยาน สวยด้วย คนไหนได้นะครับดี
นี่มาตามมา
คนไหนได้เยอะเบอร์ 9 คนไหนได้จักรยาน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ยกมือ
เขาต้องมีขาดแน่
95 จักรยานคือใครได้ มานี่เลยนะครับมานี่เลยคนไหนได้จักรยาน
ได้กี่ใบได้กี่ลูกลูกสองลูก
95 ยกมือนะครับคนไหนได้จักรยาน
พอได้พอได้ พอได้กี่ลูกลูก
95 95 เอาแจกมาให้คนไหนนะครับ
อ๋อสองใบ
เอาเสื้อ95มาแล้วจ้าเข้าไปเลย
ไป สองลูกครับ
ย้ายมาเขือ
อย่ารวมกันอย่ารวมกันอย่ารวมกัน
จักรยานมาตัวห้า
ของพอส
ยายรออยู่แถมมะเขือให้หนึ่งถุงเอา
อันนี้ของพอสถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
เอาจริงๆด้วยแจกจริงๆมีที่เดียววัดเสด็จนะได้จักรยานแถมมะเขือ นี่ มาแล้วเบอร์5โอ้โห สีฟ้าจะด้วยเอายาย
อ้าวหนูเอกได้ขนม
ขายจะถึงไหมเนี่ย
ไป
ได้ไหมนะ
เรื่อง
มาดูหน่อยนี่เหลืออีก 5 คันจักรยานนะครับอีก5 คันตอนนี้ จักรยานเหลืออีก5 คันนะครับจักรยานเหลืออีก5 คัน